สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน สาวดำพารวยนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ ถึงกลับมาถึงบ้านท่านผู้ชม แฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ก็กราบขอโทษ แฟนคลับทุกๆท่านที่สาวดำไม่ได้ลงคลิป ให้นะคะ เพราะว่าไม่สบายจ้ะ ไม่สบายนะคะ สาวดำไม่สบาย แม่ก็ไม่สบายเหมือนกัน ไม่สบายแต่ก็ยังห่วงนะคะ ห่วงแฟนคลับ ทุกคนลำบากทั้งนั้น สาวดำก็ลำบาก แม่ก็ลำบาก แฟนคลับก็ลำบาก ความหวังก็คือโชคลาภเท่านั้น ความหวังวันที่2ก็ไม่มีแล้ว ไปเป็นวันที่ 16 เราก็ยังไม่รู้ว่า 16 พฤษภานี่จะมีหรือเปล่า หรือจะต้องเลื่อนไปอีก ความหวังของคนจนๆ อย่างพวกเรา ก็คงจะไปพึ่งอะไรฮานอย ลาว ออมสินไปโน่นแหละ สาวดำก็เพิ่งมาถึงจ้ะ พอมาถึงหน้าบ้านเนี่ย จอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามากับโทรศัพท์แม่ก็ดังพอดีเลย แต่โทรมาประมาณเกือบ 20 สายแม่โทรมา สาวดำไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะคะ เครื่องส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ถือไป เพราะมันเป็นเครื่องที่แฟนคลับทุกคนสามารถ ไลน์มาคุย โทรมาคุยได้ก็คือเบอร์ 0813673267 นะคะ แล้วอีก 3-4 เบอร์นั้นน่ะไม่ต้องโทรมานะคะ เพราะว่ามันเป็นเบอร์ของเครื่องที่ทำงาน ก็คือเครื่องช่องสาวดำพารวย ช่องดำมหาเสน่ห์ channel ช่องสาวทุ่งลุยลาย channel ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะ แม่ก็ เป็นห่วงนะคะ เพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีความหวังกับไอ้ อะไรล่ะ ไอ้ออมสิน หลายๆท่านก็บอกว่าช่วยแยกให้หน่อยได้ไหม บางหลายหลายท่านก็บอกว่างง แม่ก็บอกว่าไอ้หวยเนี่ยมันมีไม่กี่ตัว ท่านก็ลองจดดูนะคะ คือแม่ท่านมั่นใจว่า ถ้าไม่ออกออมสินก็ต้องออกฮานอย ถ้าไม่ออกฮานอยก็ออกลาว ไม่ออกลาวก็ออกออมสินอย่างเงี้ย ไม่ทราบว่า ท่านคิดอะไรกันอยู่เนาะ สาวดำก็กลัวว่าแม่จะ คือกลัวว่าแม่ท่านจะ หงุดหงิดนะคะ เพราะว่าแฟนคลับก็ จะเอาอย่างโน้นจะเอาอย่างนี้ โอ้ยกรุณาเห็นใจคนที่ทำสูตร คนที่ค้นคิด ใช้หัวสมองนะคะ แล้วแม่ก็ไม่สบายด้วย แฟนคลับก็เอาจะเอาว่าหลายตัวงง หลายตัวงงอ้าว สาวดำเขียนไว้เนี่ยมันไม่หลายตัวเลยนะคะ มันไม่หลายตัวนะคะแต่ทีนี้ว่าหวยเนี่ย มันเป็นทั้งหวยลาวทั้งหวยฮานอยทั้งหวยออมสิน นะคะ ถ้าจะให้แม่แยกมาให้อ่ะ ท่านบอกว่าจะแยกยังไงล่ะลูกเพราะว่าสูตรที่แม่ทำเนี่ยแม่ทำแบบนี้ ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นเขาทำแม่ก็ทำสูตรของแม่ แล้วแม่ก็บอกว่าเอามันออกตั้ง3 ครั้งไม่ใช่เหรอวันหนึ่ง ออก3 ครั้งเนี่ยก็ซื้อตั้ง3 ครั้งอ่ะ บางครั้งมันก็ออกตั้ง3 ครั้งนั่นไอ้3บางครั้งมันก็ออกครั้งหนึ่งบางครั้งก็ออก2 ครั้งอ่ะคือท่านให้ไปนั่นน่ะ แล้วแฟนคลับก็ไลน์มาโทรมา ให้แม่แยกให้ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยสาวดำก็เนาะก็ปรึกษาแฟนคลับนี่แหละสาวดำกลัวว่าท่านนี่จะ ยังไงล่ะเนาะคนเฒ่าคนแก่เนาะไม่ใช่คนหนุ่มๆสาวๆเนาะ ถ้าเกิด คือท่านก็ไม่เคยทำอยู่แล้วอ่ะท่านทำแต่หวยใหญ่ สาวดำก็กลัวท่านจะไม่ทำให้อ่ะพูดง่ายๆเอาตรงๆเลยไป หวยน่ะ ตั้งแต่แม่ทำมาน่ะมันก็เข้าทุกวัน ก็มีหลักฐานอยู่ก็กรุณาดูด้วยนะคะ นะดูด้วยจ้า แต่สาวดำก็กลัวว่าแม่จะรำคาญกลัวว่าแม่จะหงุดหงิด สาวดำพูดไปเกิดแม่ไม่ทำให้น่ะ จะทำยังไงอ่ะก็ไม่ได้ แล้วรอหวยใหญ่ก็นู่นอีกเป็นเดือนเผลอๆอีกเป็นเดือน2 เดือน ใช่ไหมล่ะจ๊ะสาวดำก็พูดในลักษณะที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้ว แม่ท่านก็ไม่ได้ ไอ้นั่นนี่เนาะท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรนี่ถูกมาก็แฟนคลับแล้วแต่จะให้ท่าน แต่ว่าแต่เหมือนกับคล้ายว่าเราจู้จี้ท่านน่ะนึกออกไหมคะ นะนึกออกไหม มันมีไม่กี่ตัวนะลองไม่เชื่อสาวดำลองเขียนดูจ้ะอ่ะ หวยน่ะ มันมีไม่กี่ตัวเลยนะคะ ที่สาวดำบอกไปน่ะประมาณ ถ้าไปกลับก็จะประมาณ10สมมติว่าสาวดำบอกจำได้เท่าเข้าจำได้ก็จะมี อะไรอ่ะ มี แม่ท่านก็บอกชัดเจนนะคะถ้าตัวไหนออกแล้วก็ตัดออก ก็ซื้อเอาอีตัวที่มันเหลือน่ะมันยังไม่ออกอ่ะ นะคะ แล้วสาวดำท่านพูดตั้งแต่วันแรกเลยท่านลองย้อนไปดูคลิปนะคะ แม่พูดชัดเจนนะว่า อาจจะมาให้แม่ทำให้ทุกวันน่ะแม่ไม่ทำหรอกแม่จะไปตามเอาหวยที่ไหนแล้วว่ามันยังไม่ออก ท่านพูดอย่างนี้ ท่านก็บอกว่ารอหวยออมสินออกแล้วแม่ถึงจะมีสูตรเอามาทำคือมันสลับกลับไปกลับมาได้ แล้วมันก็ออกของท่านก็4 วันแล้ววันนี้วันที่5ออกอะไรสาวดำก็ยังไม่รู้นะจ๊ะ แฟนคลับคนไหนรู้ก็ไลน์มาบอกด้วยนะคะ วันนี้ออกอะไรเลขแม่มีอะไรบ้าง สาวดำจำได้ก็จะมีอะไรแล้ว ไอ้ที่มันยังไม่ออกก็มี34 43อย่างเงี้ย แล้วก็มี58 85แล้วก็มี74 47มีอะไรล่ะ96 69 02 20คือหวยเนี่ยมันรวมน่ะมันสามารถจะออกได้ทั้งฮานอยทั้งสาม อะไรล่ะ3รอบใช่ไหมวันหนึ่งมันออกอ่ะ นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่15เนี่ยก็ออมสิน เอ้ย16ออมสินพรุ่งนี้แต่ออมสินเขาก็ซื้อตั้งแต่วันพรุ่งนี้ที่15เนาะ สาวดำก็พูดชัดเจนแล้วเนาะ สาวดำก็เหนื่อยอะค่ะถ้าว่า หวยฮานอยรอบแรก10ตัวรอบที่2 10ตัวที่30ไป30ตัวเอ้ยแล้วก็เอามา วนกันว่า30ตัวนี้นะซื้อทั้งหวยลาวทั้งหวยฮานอย3รอบทั้งออมสินอย่างนี้สิมันถึงน่าปวดหัวใช่ไหม อันนี้แม่ก็บอกแล้วนี่มันมีไม่กี่ตัว ทั้ง3รอบอะ กับรวมไปถึงหวยออมสินด้วยรวมไปถึงหวยลาวด้วยเนี่ย ท่านลองคิดดูนะคะว่า มันมีไม่กี่ตัวเองนั่นน่ะ จริงไหมคะที่สาวดำพูดเนี่ย แล้วท่านก็จะเอาอย่างโน้นก็จะเอาอย่างนี้ แล้วสาวดำเนี่ยไม่ได้ว่าท่านนะแต่สาวดำอธิบาย ว่าแม่ทั้งที่แม่ไม่เคยทำเลยนะไอ้หวย ลาวหวยฮานอยเนี่ย1รอบ2รอบ3รอบแม่แกก็ไม่รู้จัก หวยออมสินแม่แกก็ไม่เคยซื้อ แต่แฟนคลับเรียกร้องไปว่าหวยใหญ่มันไม่ออกท่านก็อุตส่าห์ทำให้เนี่ย แล้วทำไมจะต้องมาให้ท่านแยก อันนี้รอบเช้าอันนี้รอบเย็นอันนี้รอบ1 ทุ่ม 2 ทุ่มโอ้ยถ้าจะไปบอกท่านขนาดนั้นนะสาวดำไม่กล้าบอกหรอกจ้าไม่กล้าบอกจ้า เข้าใจสาวดำด้วยนะ เราต้องเข้าใจกันสิจ้า ไม่ใช่จะมาสั่ง ให้ทำแบบนู้นสั่งให้ทำแบบนี้มันไม่ถูกจ้า นะสาวดำว่าไม่ถูก นะคะ แต่ว่าสาวดำก็ไม่ได้โกรธแฟนคลับนะแต่พูดให้ท่านฟัง แม่ท่านน่ะจะ80 ปีแล้วแล้วท่านก็ไม่ค่อยสบาย ท่านทำให้เรามาเนี่ย แฟนคลับลองคิดดูนะคะว่าท่านทำให้เรามา4 วันมันก็เข้าทุกทั้ง4 วัน แล้วเลขก็มีไม่กี่ตัวนั่นน่ะ แล้วบางท่านก็บอกว่าสาวดำพูดวกไปเวียนมาโอ้ยสาวดำก็มึน สาวดำพูดบอกล็อกหนึ่งใช่ไหมบินที่แม่ส่งมาน่ะสาวดำก็บอกแล้วเราก็คุยไปอีกแล้วเราก็บอกอีกบินหนึ่งเพราะสาวดำก็ต้องเลื่อนหา ที่แม่ส่งมาในไลน์อ่ะ สาวดำก็เลื่อนหาเพื่อที่จะบอกแฟนคลับ นะคะ ก็ไม่เข้าใจว่าท่านว่าสาวดำพูดวกไปเวียนมา สาวดำก็เลยไม่เข้าใจนะคะ สาวดำก็ว่าสาวดำไม่ได้พูดวกไปเวียนมานะ สาวดำเพียงแต่บอกแต่ละบิล เสร็จแล้วในขณะที่บอกเสร็จแล้ว สาวดำก็เลื่อนไปอีก สาวดำก็ต้องปากก็พูดคุยกับแฟนคลับไป แล้วก็เลื่อนมือนึงก็เลื่อนหา เลื่อนหาของแม่น่ะ ในไลน์ท่านน่ะ เลื่อนมา อ้าว แฟนคลับไลน์อะไรมาเนี่ย สาวดำก็เพิ่งมาถึง เลื่อนอะไรมาเนาะนี่ อ้าว เห็นไหมนั่น เห็นไหมนี่ แฟนคลับส่งมาให้แล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย นั่น เห็นไหมล่ะ ก็เข้าของท่านอีกแล้ว 47 เห็นไหม โอ้ย แสดงว่าแฟนคลับเนี่ยฟังสาวดำพูด <laughs> เห็นไหม มี 49 ด้วยใช่ไหมล่ะ ดูนะคะ มีหลักฐานเห็นไหมคะ มี 94 ด้วยหรือเปล่าคะ มี 47 ด้วย เห็นไหมเนี่ยค่ะ ของท่านก็เข้าอีกแล้ว วันนี้เข้าอีกแล้วจ้า แฟนคลับส่งมาให้พอดี ออกฮานอยธรรมดา ออกฮานอยธรรมดาจ้ะพี่ 294 แล้วก็ล่าง 47 เห็นไหมล่ะคะ เห็นไหมน่ะ แล้วเราก็ตัดออกไปทีเนี่ย แล้วมันเหลืออีกกี่ตัวละจ้าพรุ่งเนี้ย มะรืนเนี่ย นะคะ โอ้ อย่าว่าสาวดำพูดวกไปเวียนมาปวดหัว เอา แล้วท่านว่าสาวดำพูดวกไปเวียนมาปวดหัว แล้วสาวดำไม่สงสารสาวดำที่ปวดหัวบ้างเหรอคะ ปวดหัวที่แฟนคลับน่ะ จะเอาอย่างนั้น จะเอาอย่างนี้ นะคะ โอ้ย คันแม่นนางเฮ็ดเองเนี่ย นางสิเฮ็ดเลย เพราะว่าคันนางเฮ็ดเป็น เดี๋ยวให้นางเรียนกับแม่ให้ได้หมดก่อนนะแม่ เพิ่นสิปล่อยให้นางเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดแล้วก็ต้องส่งให้เพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นจั่งสิให้เอามาลง เพิ่นตั้งใจสอนให้นางผู้เดียว เนี่ย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แฟนคลับเพิ่นนั่น พอแต่นางเว้าเพิ่นก็ส่งปี๊ดๆ ปี๊ดๆ มาเลย <laughs> เออ มันออกหยังแน่ล่ะนี่ อ๋อ มันมีหลายรอบนี่เนาะ อีกรอบหนึ่งเพิ่นว่าออกอีหยังนี่ 50318 อีกอันหนึ่งก็ออกหยังนี่ 48205 เพิ่นส่งมาให้ รอบค่ำอีหยังนี่ออก 63294 แล้วก็ออก 01547 นั่นน่ะค่ะ คันนางจำบ่ผิดนี่ว่ามันมี 66 ว่ามันมี 9449 นำเด้อจ้ะเด้อ แต่ 7447 นี่มีแน่นอนจ้ะ ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้แม่เพิ่นก็ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะ นางก็ต้องกราบขอโทษค่ะ ถ้านางเว้าหยังผิดพลาดไปเด้อ แฟนคลับบอกว่านางเว้าไว บอกเลขไว โอเค บัดนี้นางก็สิเว้าช้าๆ นางเว้าช้าๆ ได้อยู่จ้ะ แฟนคลับติเตียนมานางก็น้อมรับหมดซุคนจ้ะ ต่อไปนางก็สิบอกช้าๆ เนาะ บอกช้าๆ บาดนี้อันที่ว่าจะให้แม่แยกหวยฮานอย แยกหวยลาว แยกหวยออมสินนั่น คันหานางบอกเพิ่น คันหาเพิ่นว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่ต้องทำซะเลย คันหาลาวเว้าจั่งซี้ แล้วเฮาสิว่าจั่งใดล่ะ เอานางสิว่าจั่งใดล่ะ แต่ว่านางบ่กล้าเว้าเด้อจ้ะ บอกไว้ก่อนว่านางบ่กล้าเว้า นางย้านเพิ่นบ่เฮ็ดให้จ้ะ เว้าซื่อๆ นางย้านเพิ่นบ่เฮ็ดหวยให้ เพราะว่ามันคือกับการกับจู้จี้เพิ่นนะ แต่เพิ่นเคยเฮ็ดจั่งซี้นางสิบ่ว่าเลย เพิ่นเคยเฮ็ด เพิ่นเคยเล่น เพิ่นซื้อ เพิ่นคล่องจั่งซี้ นางสิบ่ว่าเลย อันนี้เพิ่นบ่เคยเฮ็ด บ่เคยเล่น บ่เคยหยังเลย เพิ่นก็อุตส่าห์เฮ็ดให้นี่ แล้วเลขก็เข้าอะ เลขของเพิ่นเข้าทุกมื้อ เพิ่นให้ห้ามื้อนี่ มื้อนี้ก็เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้จั่งหนึ่งหัวแต่เข้ามาฟังนาง อันไปเบิ่ง ย้อนไปเบิ่งคลิปเลยจ้ะ พี่น้องรวมเบิ่งดูในคลิปน่ะว่าทั้งหมดมันมีจักโต แล้วมันบ่แม่นออกรอบเดียวคือจั่งหวยใหญ่เด้ค่ะ มันออกสามรอบจั่งซี้ เพิ่นก็สลับสับเปลี่ยนให้เลย เพิ่นบอกว่ามัน ถ้าบ่เข้ารอบหนึ่งก็ต้องรอบสอง บ่รอบสองก็รอบสาม เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ตัวใดออกแล้วก็ตัดไปนะลูก เพิ่นก็เว้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เอ้ย โอ้ย นางเมื่อย เมื่อย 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 ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจนางน่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า หมอเพิ่นก็ให้ยามากินค่ะ ก็ให้เว้านำแหน่ ยามนางเว้าจั่งซี้ก็ว่านางเว้าดุ นางก็บ่เคยเฮ็ดช่องยูทูบเนาะ นางเฮ็ดได้ 3 เดือน 4 เดือนนี่ นางก็ได้ฮู้หลายๆ อย่างเนาะ ฮู้หลายๆ อย่าง ธรรมดาแล้วเนาะ คนเฮาต่างจิตต่างใจเนาะค่ะเนาะ ต่างจิตต่างใจ แม่เพิ่นก็ไลน์มา นี่ก็เพิ่นก็บอกมา เพิ่นก็นั่นมา แต่นางก็บ่สามารถให้เบิ่งได้ เพิ่นให้เบิ่งได้ แต่ว่าเพิ่นโทรมาหานางนี่ จักว่าจักสายมื้อนี้เนาะ เนี่ย ตอนที่นางไปโรงบาลน่ะ แม่เพิ่นบ่ได้เบิ่งดอก แต่ว่านางบ่สำบาย เพิ่นบ่เบิ่ง อันนี้เพิ่น จั่งซี้ล่ะ ให้เบิ่งนี่ เพิ่นบอก อันนี้อันหวยออมสินเพิ่นก็บอกมาแล้ว แฟนคลับก็ว่านางไอ้นั่นอีก โอ้ย เอา บัดนี้เอาเตรียมปากกามาจดเด้อ ไม่ไปลูก ไม่ไป ไม่จะไปไหนลูก เอา หนูจะออกไป ไม่ล่ะ เดี๋ยว ครับ ครับ เดี๋ยวแม่ ครับผม เดี๋ยวแม่เปิดให้ ไปเห่าเรียบร้อยแล้วก็เข้ามานะลูก โตโต้ ไปเห่า เห่าเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้ามาห้องเด้อ อย่าออกไปไกลนะ นั่นน่ะ เอาลูกไป ไป ไป อย่าออกไปไกลลูก เอาไป เอาไป ถ้ามันน่ะ อย่าออกไปไกลนะลูกนะ เดี๋ยว โอ้ย อย่าออกไปสิลูก นี่นะ ท่านผู้ชมเตรียมปากกา เตรียมกระดาษมาเด้อจ้า เตรียมหรือยังจ้า เตรียมหรือยัง เตรียมแล้วเนาะ อันนี้เป็นของอันมื้ออื่นเด้อจ้า ของมื้ออื่น ของมื้ออื่นจะมักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นเด้อจ้า คันให้เพิ่นแยกให้นี่นางบ่กล้าบอกเพิ่นดอกจ้า 535 จดยัง 435 จดไป แล้วก็ 345 635 ท่านผู้ชม 45 54 63 36 68 86 35 53 43 34 ท่านผู้ชม จดยังจ้า จดแล้วเนาะ จดแล้วท่านผู้ชม จดไปจ้า จดแล้วเนาะ โอเคจ้า ขอทุกๆ ท่านโชคดีนะจ้า